จะมาอีกนะลูก
นะ ดาราเราเขาจะมาให้กันโลเหรอเนี่ย กินข้าวอยู่ที่บ้านคาโลเลย มีสิงโตด้วยนะ เอาสิงโตน่ะ มาเล่นเล่นเล่นเข้าบ้านด้วย
คุยกับแม่
สิงโตตรุษจีนนะ เอาสิงโตมาบ้านเลย
โอ้ยจ้า
มีวงดนตรีด้วย จัดงานผูกแขนให้น้องเลย
เฮ้ยดีใจเลยล่ะลูก
เฮ้ยใครจะมาอีกนะ
ใครมาอีกลูก
ใครมาอีกใครได้ไปเจอย่าทวดด้วยนะ ไม่ตู้เลยนะ
น้องจะไปเที่ยวลาวเหรอลูกเอ
ใช่ไหม
อพ่อน่ะ
ไปหลายวันเลยไปไปตั้งหลายวัน
อากาศดีทางนู้นนะลูกไปโหลด
อากาศก็จะดีด้วยไม่เหมือนกรุงเทพนะฝุ่นเยอะมากเลย หนีไปดีกว่า หนีไปสักสี่ห้าวันดีกว่านะ
ฟังฟัง
เด็ กไปเที่ยวกัน เดี๋ยวน้องโตแม่ก็จะพาไปขึ้นเขาเล
อุ้ยทั้งทั้งที่ง่วงนะเนี่ย
ย
ขนาดง่วงได้นี่
ยุ้มเลย
ยุ้มยุ้มยุ้ม
ยุ้มเลยยุ้มเลยจับให้ได้สิลูกจับให้ถูก
ยุ้มเลยยุ้มเลย ยุ้มเลย
เพื่อน
เขาไม่หยุมพ่อหรอกเราเอาหน้าแม่มาสิ ไหน
ลูกจะอยู่แม่จริงเหรอ
ไหน
ฮะลูกอยู่แม่ไหม
เพื่อนเพื่อน
เขาจะหยุมใครพ่อ
ลูกไม่อยู่แม่ ลูกไม่อยู่
ปะเถอ
กับแม่
ลูกไม่อยู่ลูกไม่อยู่ลูกไม่อยู่ไม่อยู่เขาไม่อยู่
ะ
ไม่อยู่อืมอืมก็นี่ไงเก่งจังเลยเก่งเก่งจังเลย
ปาด คือมีพ่อกับแม่หยอกความหน้าความตาแท้
ตึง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 
ฮะ ฮะ เออเหรอ <laughs> ดี ยายไปกันเด้อไปกันเด้ออยู่กันสามคนเด้อ ยายไปเที่ยวกันเด้อ เด้อ โอเคป่ะ โอ้ย <laughs> ไหนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวานหวานก่อน
หนึ่งสองสาม
เร็วเร็วเร็วยิ้มหวานหวานชิ
หนึ่ง หนึ่งสองสามเร็ว
ไหนยิ้มหวาน เร็ว อืม คุณแต่มีความสุขหลาย ไหนยิ้มชิ ยิ้มชิ เมตตา
อืม
กรีดให้แม่ฟังหน่อยเร็วน้องไม่กรีดเลยอ่ะเดี๋ยวนี้กัดเขียวอีกแล้วกัดเขียวอีกแล้ว
เป็นอย่างไรสั้น
เออ ลูกกัด
ขึ้นแล้ว
เป็นเด็กน้อยเจ้ะ ออกข้างนอกไม่ได้เลยนะลูกรู้ไหมหน้าต่างประตูก็เปิดไม่ได้เลย
คนเก่งเด้บอก
ฝุ่นเต็มเลยนะใช่ไหม
ฝุ่นเยอะมากเลย
เก่งค่ะรู้เรื่องไหมน่ะ
ใครเนี่ย
เออแม่เจ็บ เออเออ
เจ็บเจ็บน้อย หนักคือยังไง
ไส้แม่จะออก
เล็บตีนยาวด้วยน่ะ
เย้ตะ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 
ว่า
เย้
ยาว <laughs> มากเลย
เย้ ตะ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  อือหือ
จ้ะ
คาร์โลง่วงไหม อืมง่วง
กิจกรรมของคาโลค่ะ
ง่วงปิดก่อนดูดิอาการจะเป็นยังไง
รถไฟ
ตัวเอง
อ๋อมันคือวอลแลน
ดูดิ เอา
เปิดสิแม่
เอาทำไมมันไม่วิ่ง
ทำไมมันไม่วิ่งอะแม่ป้าปิดทำไม
มันมองหน้าด้วย
หน่อยเนี่ย
ยิ้มหวานก่อนเลยเดี๋ยวเปิดให้
เปิดให้น้องหน่อย โอ้เนี่ยเปิดให้น้องหน่อย
โอ้
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลมองกล้องด้วย
ฮัลโหล
ว้า
มองกล้องนะหนึ่งสองสามเราเป็นดารา
ยมองกล้องด้วย ฮัลโหลง่วงไหม อืมง่วง ว่าว่าแม่ง่วงกว่าลูกแล้วเนี่ย
ง่วง แม่ก็ง่วงลูกก็ง่วงเราไปนอนกันปะ
แม่ลูกง่วงแล้วไปนอนกับลูกกัน
บายบาย
บ๊ายบาย